สวัสดีค่ะพี่ๆชาวเพจ Ford Modify และชาวเพจช่อง YouTube ของโมนะคะ วันนี้นะคะโมได้สูบยางรถอยู่ค่ะ <laughs> วันนี้นะคะโมจะพามาชมกระบะหัวเดี่ยว กระเทียมลีบกับ XL ยกสูง 4x4 นะคะ มาชมกันเลยว่ารายละเอียดได้แต่งอะไรกับเจ้าตัวคันนี้บ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ คันนี้เลยค่ะ เจ้าตัว XL ยกสูง 4x4 Off Road แต่งเต็มๆ จัดหนักจัดเต็มกับคันนี้ ใส่กระจังหน้านะคะ ตัวนี้เป็น front FORD สีดำตัดกับสีตัวรถสีขาวได้อย่างลงตัว และตัวกันชนหน้านะคะ โมได้ทำการใส่ชุดแต่งของ Hamer เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วมาดูด้านล่างกันเลยนะคะ ลูกค้าพี่ซูมกล้องมาใกล้ๆค่ะ เข้ามาใกล้ๆค่ะ ตัวข้างล่างโมได้ทำการใส่แข้งกันกระแทกนะคะ แล้วมีห่วงสีแดง 2 จุดนะคะทำให้รถดูลงตัวลงตัวที่สุดค่ะ เดี๋ยวมาชมด้านข้างกันเลยนะคะ ว่าโมได้ทำการใส่อะไรกับเจ้าตัวคันนี้บ้าง มาด้านข้างกันเลยนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าโมได้ทำการเสริมหล่อกับคันนี้นะคะ โดยใส่ตัวซุ้มล้อเป็นหมุดนะคะ ลายหมุดตรงนี้เลยเป็นขนาด 6 นิ้วนะคะ และตัวล้อนะคะ ขนาดขอบ 20 ค่ะ วิ่งกลางคืน เห่ากลางวัน <laughs> และช่วงล่างนะคะ โมได้ทำการใส่และเปลี่ยนแปลงให้ใหม่เป็นโย่งของโย่งนั่นเองนะคะ ตัวนี้ยกสูง 2 นิ้วค่ะ ด้านข้างเลยค่ะ บอกได้เลยว่าคันนี้เก๋มากกับลายสติกเกอร์ สีดำโคลนสาดแบบนี้เลยค่ะ และตัวบันไดเหล็กของ Hamer โมที่ทำการใส่มาได้อย่างลงตัวลงตัวที่สุดเลยค่ะ มาชมกันต่อด้านท้ายกระบะนะคะ ตัวนี้โมได้ทำการใส่ roll bar แขนไม่มีนะคะ ตัวนี้เป็นของ Hamer นั่นเองนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้หล่อได้ลงตัวที่สุดเลยค่ะ มาชมด้านท้ายกันต่อเลยนะคะ ด้านท้ายโมได้ทำการใส่ขอบกระบะสีดำด้านแบบนี้ตัดกับตัวสีรถได้อย่างลงตัว พร้อมตัวกันชนท้ายของซุ้มปากค่ะ Hamer ค่ะสวยจริงๆค่ะคันนี้ และใส่ตัวลากจูงด้านหลัง หล่อได้อย่างลงตัวจริงๆค่ะ เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ โยกแบบนี้ไม่ได้นะคะ ซูมค่ะ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างคะกับการรีวิวเจ้าหัวเดี่ยว XL 4x4 คันนี้ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ หากท่านใดที่อยากจะออกรถกับโมนะคะ วันนี้โมจะทิ้งเบอร์ไว้อยู่ด้านล่างนะคะ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปที่โมทำคลิปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง